เข้าขอบตามมุม แล้วก็ทีนี้มาเกลี่ยให้มันเรียบทั้งหมดดูแล้วมันจะเรียบเสมอกันนะครับ แล้วก็พักไว้ก่อน ทิ้งไว้ถ้าอากาศดีๆก็ประมาณสัก 5 นาทีนะครับ ก็คือทั้ง 2 ชิ้นงานต้องแห้งจริงๆ แห้งในที่นี้ก็คือว่าเอามือแตะไปแล้วต้องไม่ติดมือ แต่ถ้าไม่แห้งมันไม่ดีเพราะว่ามันจะไม่ค่อยยึดเกาะกัน มันจะหลุดในอนาคต เป็นการทาแผ่นกำมะหยี่นะครับ ตรงปลายตรงมุมให้ก่อนจะยึดเกาะได้ดีกว่า เล็กๆดูก่อนนะครับ ถ้าชิ้นใหญ่ ๆ อย่างนี้ก็มีความยากอยู่พอสมควร ชิ้นงานทั้ง 2 ชิ้นงานนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวสักหลาดเองหรือพื้นไม้ในถาดอันนี้ครับ ที่เราทากาวไว้แล้วอะพอมันแห้งสมบูรณ์แล้วอะเราลองจับดู ไม่ติดมือ เห็นปะไม่ติดมือ ชิ้นงานก็ไม่ติดมือ แห้งสนิทดีแล้วก็ทำการติดได้เลย อันนึงที่เพื่อนๆต้องมีนะครับ คืออันนี้เป็นตัวรีดสติกเกอร์ เอาไว้ไล่ให้มันเรียบ เริ่มต้นจากการพับก่อน ให้อยู่ในระยะที่ถนัดมือ อย่างนี้นะครับ ตลดลงทั้งสองข้าง อันนี้ตัวใหญ่จะติดยากหน่อย ให้เข้ามุมไปก่อนทั้งสองข้างวางไปเบาๆ ตัวที่ไล่สติกเกอร์นะครับ